สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ผมล่องขึ้นเหนือบ่อยเป็นประจำนะครับ ทุกครั้งก็จะแวะเยี่ยมชม พระเครื่องของพระ อาจารย์นิรันดร์นะครับ ว่ามีพระอะไรมาคุยมาอวดโฉมกันบ้างนะครับ สวัสดีครับอาจารย์นิรันดร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ส่วนท่านผู้ชมนะครับ ผมไม่ยกมือสวัสดีนะครับ สวัสดีเหมือนกัน
สวัสดี สวัสดีครับทุกท่านครับอ่า
อ่าก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบช่องนี้ไม่เชื่ออย่าดู
ครับ ครับ ครับ
มันคือเปลี่ยนถ้าไม่ชอบพระก็อย่าดูเลย เสียเวลา
อ่าใช่ครับ
อาจารย์
อันนี้อยู่ในในกลุ่มของอ่าวงการพระถ้าไม่ชอบพระก็ไม่รู้
คือถ้าอยู่ในสายวงการพระนะครับเขาแบ่งออกเป็นหลายสายหลายกลุ่มหลายสมาคมหลายชมรมนะครับ
อ่า ครับ
คุณชอบพระหน้าไหนชมรมไหน ไปไปเช่าหน้านั้น
ครับ
เพราะแต่อาจารย์อยู่แต่ละชมรมอาจารย์เป็นกรรมการมาแต่ละที่เนี่ย ดูพระเหมือนกันไหม
อืม แต่ไอ้คนไอ้คนอื่นเราก็เราก็ไม่รู้นะเราก็ดูตามอ่าสไตล์ของเราครับอ่าเราก็ดูพระแท้นั่นแหละ
ครับ
ไปดูพระให้คนอื่นอ่าก็ไปคัดเอาองค์ไหนดีองค์ไหนสวยก็ผ่านองค์ไหนไม่สวยก็ไม่ผ่านไม่รับ
อาจารย์เข้าอาจารย์เข้าวงการพระมานานยัง
อ๋อเอาแบบเต็มๆเลยก็ประมาณอ่าหกเจ็ดปีแต่จริงๆอะชอบพระมาตั้งแต่เด็กครับ
ครับผม
ครับ ที่มาเป็นกรรมการอยู่ประมาณนี้ก็ก็หลายปีครับหลายปีละอ่า
ครับผม ทำไม ทำไมไปเป็นกรรมการเขาเห็นความสามารถหรืออาจารย์อาจารย์เก่งตรงไหน
อ่าเขาว่าผมแม่น
อ่า
ผมแม่นที่จริงเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้แม่นเรื่องพิมพ์นะครับ
ครับ
ผมอ่ะ อ่าจับพุทธคุณ
ตัดสิน จับตัดสินโดยการจับพลังพุทธคุณ
ครับเขาส่งผ้าให้ผมมาเลือกในสมัยก่อนนะนะให้ผมดูว่าเอาไหนสวยอาจารย์นะผมก็ดูสมสื่อเออใช้พุทธคุณเอา
ครับผม ครับผม
อันไหนเอ่อดีไม่ดีผมก็บอกไป
ครับผม
แล้วสรุปว่า พระเขาก็เอาส่งประกวดสมัยสมัยโน้นนะครับ
ครับผม
เขาก็หอบรางวัลมาให้ดูนะอาจารย์อาจารย์ที่บอกอาจารย์บอกสวยบอกแท้น่ะ
ครับผม ครับผม
ผมส่งประกวดมันก็ได้หอบถ้วยมาโชว์ประจำ
ครับผม อาจารย์ก็เคยเป็นคนประกวดพระเหมือนกัน
อ่าครับใช่
ก่อนที่จะเป็นกรรมการ
ใช่ครับอ่าสมัยก่อนนะก็คือเขาจะไปหาประกวดอ่าที่อื่นทีเนี้ย
ครับ
อ่าก็ไม่นานนะเขาก็มาชวนผมไปเป็นกรรมการ
ครับ
จริงๆอ่ะผมเป็นอ่าชอบพระสมเด็จ
ครับ
ทีนี้
อ่ะ
เขา
พระจับพับจับหูมาเป็นพระกรุบานตะไทยยังไง
อ่าจริงๆอ่ะพระกุจริงๆผมไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้ศึกษาเรื่องพระกุแต่ผมศึกษาพระเหรียญเพราะว่าผมเป็นกรรมการพระเหรียญ
ครับผม
อ่าพระกูเนี่ยได้มายุคหลังๆก็จะ อ่าพูดง่ายๆสื่อเรื่องอ่าพุทธคุณเราเราเราจะเข้าใจในส่วนตัวเราว่าอืมอันนี้เป็นของดี
ครับผม
ถึงกล้าเก็บถ้าไม่คิดว่าเป็นของดีไม่กล้าเก็บหรอกครับ
ครับผม
เพราะว่า พูดง่ายๆปัจจัยเฉพาะไอ้ช่วงหลังๆมาเนี่ย ผมเช่ามาเนี่ยแปดแสนพูดง่ายๆเลย
เช่ามาแปดแสนนี้เช่ามาเป็นกองกอง
อ่าใช่ใช่ครับ
เป็นเป็นเป็นถุงๆนะครับ
ครับครับใช่ใช่
เพราะเช่ามาจากชาวบ้าน
เอามาจากชาวบ้านครับเขาก็เก็บไว้อ่านานแล้วเขาก็เขาก็มาไม่ใช่คน ปล่อยพระเขาเก็บไว้เราก็เลยเออเราก็เช่ามาเรารู้ว่าเออของมันดีก็เอาไปแบ่งแบ่งคนอื่นเขาไปไปใช้
อ่ะในจำนวนพระกุที่ที่พูดมาทั้งหมดนะครับชุดหนึ่งที่อยากแนะนำคืออะไรครับอันนี้ครับอาจารย์
อันนี้คือ พระนางพญาพิชิตกองฉลาก
ชื่อนี้ชื่อนี้มันตั้งแต่ต้นหรือใครตั้งครับอาจารย์
เขาเรียกมาอย่างนั้นครับ
ครับผม
อ่า เขาเรียกมาอย่างนั้นผมผมไม่ได้ผมไม่ได้เรียกเองไม่ได้พูดเองครับเขาเขาเรียกมา
ครับผม ครับผม
จริงๆอ่ะพระ พระชุดนี้เขาว่าเป็นเป็นพระยุคเอ่อสุโขทัยครับ
ครับผม
อ่าเป็นของกุเอ่อทางนครไทยเขาจะเรียกกันมาอย่างนั้นครับ
ครับผม อาจารย์ได้มานานยังชุดนี้
ชุดนี้ก็ได้มานานแล้วครับ
ครับผม
ก็เก็บไว้นานละ ส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บเก็บอย่างเดียวครับเมื่อก่อนเนี่ยเก็บอย่างเดียวสตังค์หาทำงานมาได้ก็เก็บแต่พระนี่แหละ
อาจารย์ครับตั้งที่ผมไลฟ์ไปกับนู้นคนพิชิตกองสลากไปเยอะไหมครับ
อ่าเยอะครับ
นี่
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการผู้ใหญ่พวกอ่าหรือว่าการท่านเกษียณราชการก็ก็เยอะครับที่มาเอาไปผู้หลักผู้ใหญ่เลยแหละ
นี่นะครับ
เพราะว่า ท่านจะเข้าใจว่าในยุคสมัยโน้นอ่ะ อ่าก็คือมีเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์อ่าพวกนี้มีเยอะ
ครับผม
สร้างในยุคสมัยพ่อคุณบางกังกังหาวอ่า
ครับผม
เรียกเรียกชื่อท่านอาจจะ
อาจารย์มีมีกี่พิมพ์ครับอาจารย์ที่เห็นเนี่ย
จริงๆก็มีไม่ไม่หลายพิมพ์นะครับมีนางนางตรงกับนางขวาง
อ่ะอันนี้ถือเนี่ยเป็นนางอะไรครับอาจารย์
อ่า อันนี้นางนางขวางจะมามาแบบนี้ครับ
จะมีพระนางพญาเล็กๆขวางขวางอยู่
ครับครับนางพญาเล็กๆขวางเขาแต่ส่วนใหญ่ถ้าทางโชคลาภจริงๆเขาจะใช้นางขวางเนี่ย
ครับผม
ก็จะมีนาง นางตรงอีกนาง นางตรงเนี่ยจะจะเป็นรองรองไปอีกครับ
ครับผมมีนางตรงกับนางขวางนะครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับอาจารย์ นี่เหลือเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ
เหลือไม่เยอะแล้วครับอ่าจริงๆนะ เพราะว่าผมผมไม่ได้ทำคลิปลงถ้าทำคลิปลงเนี่ยอ๋อไม่ไม่นานครับก็หมดแล้วครับ
ครับผม
แบ่งกันไปของของดีครับต่อไปก็ไม่มี เอ่อไม่ไม่มีให้เก็บแล้วครับ อ่าหมดเพราะว่านางพญาชุดนี้ถือว่าเป็นนางพญายุคแรก
ครับผมยุคแรกๆครับ
ยุคแรกๆแหละอายุจะจะพันปีแล้วครับเนี่ย
คือด้านหลังจะเป็น นางขวางนะครับกับนางตรงนะครับ นี่
ในในยุคสมัยนั้นเนี่ยคนที่บูชาพระนางพญา อ่าเนี่ยนางเขียวเนี่ยจะถูกอ่ารางวัลถูกรางวัลเยอะ
จนเป็นที่ร่ำลือ
เป็นจนเป็นที่ล่ำลือว่าไอ้คนทางฝั่งนครไทยอ่ะ อ่าถูกถูกอ่าหวยถูกลอตเตอรี่มากที่สุด
ครับผม
อ่า เพราะว่าเขาเขามีพระชุดนี้เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ
เขาว่ากันอย่างนั้นครับแล้ว
ครับอ่า
สุดแท้แล้วแต่คนเชื่อนะครับ
แล้วแต่ความความเชื่อครับ
อาจารย์มีคนหูเบาเชื่ออาจารย์มาเช่าพระเยอะไหม
เยอะครับเราไม่ใช่เอ่อไม่ใช่คนธรรมดาโดยส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่จะมา
ครับผม
จนทุกหลายๆท่านก็มาสนิทกันทุกวันนี้ครับ บางท่านผมก็ไปนอนที่บ้านแล้วก็มี
อ่ะ
ไปนอนที่บ้านเลย
นี่นะครับพระพญานางพญาพิชิตกองสลากของ
อ่า
พี่นิรันดร์นะครับนอกจากพระพญาแล้วพี่มีพระกรุอื่นๆไหนครับแนะนำนิดนึงครับ
ก็มีมีหลายอย่างแต่ว่า
อันนี้นะ อันนี้ก่อน
อันเนี้ยเป็นอะไรที่ ชอบมากครับก็คือ แกะพิมพ์ได้สวยมากครับ
อันนี้เป็นพระอะไรอาจารย์
พระลือหน้ามงคล
พระลือหน้ามงคลเนี่ยนะครับหลักหมื่นนะครับองค์นี้
ครับ หลักหมื่นพระพันกว่าปีนะครับอ่าพระพันกว่าปีครับอ่าที่จริงพุทธคุณสูงมากครับที่จริงเขาบอกว่า
ครับผม ครับ
อ่าพระลือเนี่ย ของแทนพระรอดได้เลยนะ
ครับผม
อ่า
แต่พี่ก็มีพระรอด
ก็มีพระรอดครับ
อ่าในฐานนี้เป็นพระรอดอะไรครับ
พระรอดอันนี้เขาเรียกเอ่อจริงๆเขาจะเรียกว่าเนื้อหินก็ว่าได้อันเนี้ยเขาว่าเป็นเนื้อหินเพราะว่าเนื้อเนื้อสีดำครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้เป็นพิมพ์พิเศษครับพิมพ์จักรพรรดินะครับ
ครับผม ครับ
อ่า เนื้อนี่จริงๆอ่ะเนื้อนี่จะหายาก
อ่ะ ครับผมอ่ะ
ผมผมไม่ผมไม่ค่อยได้โชว์นะครับเพราะว่าผมผมมีน้อย
ครับ
เนื้อเนี่ยจริงๆมีแค่นี้แหละ
ครับอ่ะ
อ่ามีมีไม่เยอะ
ด้านหน้านี่เป็นอะไรครับพี่
อ่า
ด้านหน้าเนี่ย อันนี้ครับ
อ่า อ๋อ
ที่เห็นอยู่เนี่ยครับที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นพระอะไรครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยไอเป็นไอ
อันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้ที่ผมถ่ายรูปอยู่เนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นพระรอดอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เป็นกลุ่มของพิมพ์ช่างหลวงครับ
ครับผม ครับผม
พิมพ์ช่างหลวงก็จะมีมีหลายเนื้อเหมือนเอ่อคือเนื้อดินเผาทั่วๆไปอันนี้นี่องค์ที่ไม่ได้ล้างอ่าองค์นี้ไม่ค่อยได้ล้างล้างล้างเบาๆเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับผม
จะออกลักษณะนี้นะครับถ้าไม่ล้าง
ครับผม
ก็คือจะไม่ค่อยเห็นเนื้อข้างใน ผมก็เลยจะล้างเพื่อจะเห็น ลายเห็นเส้นชัดๆหน่อย
อันนี้มีสีดำสีแดงสีขาวนะครับ
ก็มีครับมีมีหลายสีก็คือดินเผาครับ
ครับผม
อ่าบางองค์ไม่ได้เผาก็ขาวเลย
ครับผม
ครับ
นอกจากพระ พระรอดแล้วนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จอะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อชันหมากครับ
ครับเป็นรูปพระสมเรียนรูปสมเด็จโต
สมเด็จโตสมเด็จโตครับขวาโต
ครับผม
ทั้งหลัง คาถาชินบัญชร
ครับผม
ที่จริงเนื้อชันหมากก็จะมีหลายพิมพ์นะครับว่า
ครับ
อยากได้พิมพ์ไหนก็ อยากชมผมโทรผมจะถ่ายภาพให้ให้ดูหมดครับ
เข้าไปดูในเฟซพระอาจารย์นิรันดร์พุทธคุณนะครับ
ครับ
จะโชว์อยู่บ่อยๆนะครับถ้าใครอยากได้
ก็คือ add add ไลน์ผมมาผมจะถ่ายภาพให้เลือกก่อนมาอ่า
โอเคเดี๋ยวเราจะไล่ตรงนู้นฝั่งนู้นเป็นผ้าอะไรครับอาจารย์
ครับ อ่าอันนี้ก็เป็น พระ สูตรสมเด็จโต
ครับผม
เนื้อหามวลสารเป็นสมเด็จโตแล้วแต่ก็จะจะมีแร่ แร่เหล็กน้ำพีเยอะ
ครับผม
อ่าชุดเนี้ยผมเก็บไว้นานละ
ครับผม ครับผม
ผมผมพูดง่ายๆผมไม่ค่อยกล้าโชว์ให้คนดูเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะว่าเก๊
ครับผม
แต่ส่วนตัว
มีเยอะๆคนมักจะสวดว่าเก๊หมดนะครับ
แต่ผมมารู้ว่าไม่เก๊
ครับผมอ่ะ
ของดีเลยครับของดีเลย
ถัดไปเป็นอะไรครับฝั่งโน้นอาจารย์
อันนี้เป็นหลังภาษาจีน
หลังภาษาจีนหลังหนังสือจีนนะครับ
หลังหลังหนังสือจีนแต่ชุดนี้ชุดนี้ไม่เอ่อไม่ค่อยได้ไม่ได้ล้างครับถ้าไม่ได้ล้างจะเป็นแบบนี้เนื้อ
ครับผม สีออกออกดำนิดนึงนะครับ
อ่ะครับนี่นี่ล้างนี่อ่าชุดล้าง
ที่เห็นนี่คือล้างกับไม่ล้างนะครับ
ใช่ใช่ล้างกับไม่ล้างก็คือถ้าไม่ล้างเนี่ยท่านก็นึกดูเนี่ยจะไม่ จะไม่เห็นข้างในเลย
ครับผม
เนื้อจะออกดำๆครับ
เป็นเกศสะบัดนะครับอันนี้ นี่ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ หกสี่สองห้าสามเก้าเจ็ด
หกสี่สองห้าสามเก้าเจ็ด
นะครับ
เนื้อ ผมส่องดูแล้วเนื้อพวกนี้ผ่านผ่านตลอด
นี่นี่ นี่เอาขึ้นกล้องกำลังขยายขนาดสูงทุกองค์เลยนะครับ
มีถ้าที่มาเช่ากับผมถ้ามาเช่าประจำครับอ่าที่มาเก็บเอาไปเอาไปเก็บไปแบ่งไปเก็บเยอะละเออเหลือเยอะไม่มากเท่าไหร่เหลืออยู่น่าจะ
ครับผม อ่า
ประมาณสักเอ่อสองร้อย
ครับผมอ่าทางนี้เป็นอะไรครับอาจารย์
ครับ
อันนี้อันหลังสุดนี่เลยครับอาจารย์
อ่าอันนี้เป็นพิมพ์พุทธซ้อนครับ อันนี้
พิมพ์ผู้ซ้อนหลังคาถาชินบัญชรหรือ
อ่า
หลังคำ
คาถานั่นแหละจะจะเป็นฉบับย่อครับ
ฉบับย่อนะครับ
ครับเป็นฉบับย่อ
นี่นะครับไล่ดูกันนะครับอย่างนี้
ที่จริงมี ด้านหลังจะมีหลาย หลายแบบนะครับ
ครับผม
ฉบับ คาถาชินบัญชรฉบับเต็มก็มีหลังเรียบก็มี
หลังเรียบชินบัญชรแล้วก็หลัง
ครับหลังเบญจก็มี
ครับผม ครับผม
มีมี มีหลายแบบ
ครับ
อันนี้จะเป็นอ่า อ่าเนื้อไอไอพิมพ์ไอ้นั่นครับฐานแซมครับ
ครับผม
มีฐานแซมหลังเรียบ
ครับ
ชอบหลังเรียบก็
อ่าอ่าถัดไปองค์ขาวๆนี่อะไรครับอาจารย์
สั่งเอาหลังเรียบ ขาวๆนี่เป็นหลังหลังอักษรจีน
หลังหนังสือจีน
หลังหนังสือจีนที่ล้างแล้ว
ที่ล้างแล้วนะครับ
อันนี้พระชุดนี้ผมล้างครับล้าง
ครับผมด้านหลังนู้นเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่
ครับผม
หลังตาของรัชกาลที่ห้าครับ
ครับผม
ครับ
สำหรับคนเล่นก็หลากหลายนะครับ
หลากหลายก็ดูดูพระเอาใครดูจ้องจ้องเข้าไปใครขนลุกก็มาเลยพระท่านอยู่ที่นี่ละเจ้าของ <laughs> บาง
ครับผม
บางคนอาจจะดูแล้วขนลุกอ่าเขาก็มาโอ้โหอาจารย์นะ
ครับผม บางบางคนเห็นพระอาจารย์แล้วพูดมาตรงๆเลยเหรออาจารย์เชิญนั่งนิดนึงครับ
ขนลุกบาง บางท่านบางท่านดูหน้าผมไม่แหละโอ้โหอาจารย์บางทีคุยโทรศัพท์หากันดิขนลุกขนพองกันแหละ
ครับผม ก็ก็เลยมาซื้อ
<laughs> มามาซื้อครับก็คุยกันก็ ก็นับถือกันเพราะว่า
คือคือใครใครชอบพระแนวจับพลังของอาจารย์นิรันดร์นะครับติดต่อมาเลย
ครับ
ครับผม
ก็ก็โทรมา แบ่งกันไป บูชาพระก็ เอาไปคุ้มครองชีวิตเราเอาไป เพิ่มเพื่อเพิ่มดวงชะตาให้กับตัวเอง เพื่อให้ได้ยังไง เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอะไรพวกนี้ครับหลายๆอย่างก็
ครับ
คนที่ศึกษาเรื่องศาสตร์อย่างนางเขียวเนี่ยเขาก็จะเขาจะคือเนื้อสีเขียว
ครับผม
คนที่เกิดวันอ่าที่เขาอยากได้พระเนื้อเขียวไปบูชาเขาก็มามาเอาด้วย
ครับผม ครับผม
แล้วก็บางท่านก็จะเอาไปเก็บไว้เพราะว่าของของโบราณอย่างน้อยเก็บไว้สักองค์หนึ่ง
ครับ
อ่าต่อไปมันจะหาหาเก็บไม่ได้
ครับผม นี่นะครับ
แต่ ครับ
อาจารย์อาจารย์เปิดศูนย์อยู่ตรงไหนตอนนี้ ไม่ได้เปิดศูนย์นะครับทำบ้านเป็นศูนย์พระ
อ่า ถ้าบ้านเป็นศูนย์พระเป็นห้องทำงานคือโชว์พระครับอยู่อยู่ที่อำเภอรองจังหวัดแพร่ครับ
ครับผมใครผ่านไปผ่านมาขึ้นเชียงใหม่นะครับ
ครับก็
ไม่ไกลนะครับ
ครับครับแวะมาเยี่ยมชม
จากลำปางมานี่กี่กิโล
จากลำปางมามันจะ ตกกิโลนะ
หกสิบโล
หกสิบหกสิบ
สี่สิบหรือหกสิบ
ถ้าถ้าแม่เมาะเนี่ยสี่สิบ
ถ้าแม่เมาะสี่สิบนะครับ
ครับ
ถนนอาจจะขึ้นเขานิดหน่อยแต่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่นะครับ
แต่อยู่เนี่ยบรรยากาศดีแล้วก็ได้ ดูแล ต้นมงต้นไม้อยู่กับธรรมชาติด้วยครับ
ครับผม
เพื่อนเพื่อนฝูงต่อไปก็เพื่อนเพื่อนหลายท่านก็อยากมา
แวะเวียนมาเยี่ยมทักทายกันได้นะครับ
มาเยี่ยมมาคุยกันเรื่องพระนี่แหละ
ก็ติดต่อเข้าไปนี่ Facebook อาจารย์
อ่าครับ
นิรันดร์ศรีเงิน
ครับผมครับ
นิรันดร์ พุทธคุณนะครับ
นี่นี่ร้านพุทธคุณนะครับ add ไลน์เข้ามาว่าอยาก อยากดูพระอะไรก็ บอกมาผมจะ ส่งถ่ายภาพแล้วส่งให้เลือกให้ดู
ครับเลือกให้พอใจเลือกให้สบายใจแต่อยากถ้าจะสบายใจยิ่งขึ้นมาที่นี่เลย
เลือกให้พอใจครับครับ มาเลยครับจะมาเลือกเอาก็ได้แต่ว่าผมคิดว่า ไม่จำเป็น
อาจารย์อาจารย์เอาไม้เอาเอาป้ายออกหาอาจารย์นิดนึงโอเค
ครับ ก็คือผมส่งพระไปให้ดูแต่จริงผมคัดแล้วแต่ผมบอกว่าผมการันตีอยู่แล้วว่า ไปดูแล้วถ้าเกิดไม่ไม่ชอบอ่ะ
ก็ไม่ต้องเช่าก็จบแล้ว
บอกว่า ครับไปดูแล้วบอกไม่ไม่ชอบอ่ะผมคืนสตางค์ให้ผมคืนให้จริงครับอ่า
ไม่ชอบ อ่า แต่ยังไม่มีใครขอคืนตังค์มีแต่เช่าเพิ่ม
ยัง ยังยังยังไม่เคยเสียสถิติอยู่
นี่นะครับ คือผมทำให้คุณรู้นะครับว่าที่ไหนมีพระยังไงยังไง ทุกหน้าเลยนะครับถ้าไม่ชอบไม่ต้องดูตั้งแต่ต้น
จริงๆอะผม
ไม่ต้องไปเสียตังค์
ผมคัดให้แล้วพระอะไรถ้าผมดูไม่ดีอะผมผม
อ่า ไม่ให้เลย
ผมไม่ให้ไปครับอ่า
นี่นะครับ
อ่า
คุยกันตรงๆแบบกันตรงๆอันนี้นะครับ
ตรงๆเลยผมผมมีพระที่ดูผมยังดูไม่ไม่สวยไม่อาจจะไม่ถึงแท้หรือว่าไม่ถึงเนี่ยผมก็เก็บไว้ต่างหากนะผมไม่ผมจะไม่ออก
คือคือ ไม่ถึง ในมุมของอาจารย์อาจจะถึงมุมของคนอื่น
ครับ
แต่ไม่แท้ของอาจารย์อาจจะไม่แท้ของคนอื่นนะครับเป็นเรื่องธรรมดาในโลกนี้นะครับ
ครับครับ อ่า ก็เป็นเรื่องปกติครับเอาอยู่ที่ว่าไอ้ของพวกนี้เชื่อใคร
เชื่อใคร
เชื่อใครก็คือเออเช่ากับคนนั้น
ถ้าคุณเชื่อคนไหนคุณเช่ากับคนนั้นเลย
ถูกครับอย่างเงี้ยมัน
ไปเพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจครับ
ก็ที่เขาบอกว่าไปที่ชอบที่ชอบชอบพระใครก็ไปที่นั่น
อ่า ครับ
ถ้าพ่ออาจารย์พระอาจารย์สไตล์นิรันดร์มานี่
ครับ
มีคนปากไม่ดีถามว่าทำไมผมต้องเห็นพ้องกับพระของพระของทุกคน
ครับ
ถ้าคุณเห็นต่างกับเขาคุณจะมาทำทำไม
ครับ
คือถ้าคุณเห็นต่างเขา
ครับ ครับ
ผมจะเห็นพระของทุกคนมีดีมีพุทธคุณนะครับเป็นสัมมาอาชีพ
ครับ
สุดแท้แล้วค่ะใครจะได้จากที่ไหนมา
ครับ
วันก่อนนี้ถ้ามีพระอาจารย์อยู่อาจารย์ท่านหนึ่งผมจำนึกอาจารย์ไม่ได้เขาบอกว่าถ้าสิบคนดูพระเหมือนกันว่าแท้นะครับเป็นสิ่งอัศจรรย์ของโลกนะครับ
ครับอ่า ถูกถูกครับมา
สามคนก็ตามไม่เหมือนกันแล้ว
ผมก็ดูเหมือนกันผมก็อยู่ในวงการเราก็นั่งดูคนอื่นเขาเขาพูดเขาทำอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่แล้วเราก็ก็ดูก็ดูไป
ครับผม
มีอะไรเราก็ดูกันอยู่เออคิดดูอ่าดูไปก็ไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์ใครครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ
ครับผมครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ